โอ้ ก็สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ BloodyReview นะฮะและนี่ก็คือการ cast เกม เฮ้ย sniper ที่ไหนหรอ Killing Floor นะครับ ในเซิร์ฟเวอร์คนไทย แฟดพาวแฟดพาวประตูซ้าย แล้วก็ perk นี้ผมเล่นเป็นหมอนั่นเองฮะ ก็ในห้องก็ไม่มีใครมีไมค์สักคนนะครับ แต่ว่าก็เป็นคนไทยล้วนเราก็เลยอัดมาให้ท่านดูอีกครั้งหนึ่งเย่ อื้อหือ ไม่ต้องถามนะครับทำไมหมอต้องพกปืนไฟ กระสุนมันหมดไวมากครับถ้าเกิดคุณเล่นหมอแล้วยิงอย่างเงี้ย ยิงซ้ำไปเรื่อยๆมันก็หมดนะครับแป๊บเดียว เชี่ยยิงไม่โดน คอยดูไอ้พวกแมงกะจัว มาแล้วมาแล้วเสียงมาแล้ว เอาเชี่ยเอ้ยด้านหลังใครใครกรีด ไอ้เชี่ยจะหิ้ว นี่นะครับคือข้อลำบากอันยิ่งใหญ่ด้วย แม่งชอบเดินกันอย่างเงี้ยครับหิวไม่ได้ อื้อหือ เอออยู่นิ่งๆหิวง่ายกว่าเยอะ ตกใจหมด แม็กนี่ไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะเล่นอย่างนี้ ไม่ตายไม่ตายไม่ตายก็ เอาเถอะไม่ตายก็เดี๋ยวปืนไฟยิงซ้ำ <laughs> เปลี่ยนแม็กก่อน สำหรับเซิร์ฟไทยนะครับที่ใครอยากเล่นก็ มาดูใน Steam นะครับมันจะมีเขียน ที เอช นำหน้านั่นเอง จะมีอยู่ประมาณสามเซิร์ฟสี่เซิร์ฟครับซึ่ง ค่อนข้างเข้ายากหน่อยเนื่องจากว่าเซิร์ฟคนไทยเนี่ยสิงคโปร์เขาก็เล่นอะไรเขาก็เอ้ย ไอสัตว์ สิงคโปร์เขาก็เล่นนะครับก็ เวลาเล่นนี้ก็ต้องระวังด้วยบางคนแบบไม่วงเล็บ ที เอช ข้างหลังก็ประเทศอะไรก็ไม่รู้ไปคุยกับแม่งก็ไม่รู้เรื่อง <laughs> เนี่ยตัวอย่างของผมเลยไม่วงคนหนึ่ง อืม หนึ่งหนึ่งสองตัวละ สบายนะครับถ้าเกิดเล่นหมอ ไม่ทำอะไรเลยรอฮิวอย่างเดียวแหม ยิงหัวระเบิดหัวระเบิด ไอ้เชี่ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยแฟดพาวซิลแล้ว เมื่อกี้ไม่ต้องถามนะครับทำไมผมไปยืนแทงให้เขาเกาะผมยังเต็มอยู่นะฮะก็ถ้าเกิดผมมายืนเฮ้ยเฮ้ยฮิวกันเองก่อน เชี่ย ปืนนี้ก็จะหมดปืนนู้นก็จะหมด หมอก็ความสามารถเขาก็คือเกาะมันจะหนาครับถ้าเกิดคุณไปยืนแทงแฟลชพอนเนี่ยคุณอาจจะโดนตบสามทีตายก็ได้นะครับ เฮ้ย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  โทษโทษโทษมองไม่ทัน ดูฝั่งประตูนี้อยู่ วงเล็บกูพี่เดง เชียร์อีกคนนึงอะ นี่ก็เป็นพวก sniper ที่แบบไม่ได้ดูนะ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวนี้แหละครับ sniper ส่วนใหญ่ มัวแต่เล็งประตูอื่นอยู่เล็งตัวใหญ่ ตัวเล็กๆลืมดูอะโดนซิ่วไปเลย ตายไปสอง This is Sparta จึ๊บอ้าวเฮียไม่ขาดวะโอ้ไม่เท่เลย เออแล้วก็เพลงที่ผมฟังอยู่นี่ก็เป็นเพลงของวง Skillet นะครับก็ สำหรับใครที่ชอบถามว่าที่ฟังเพลงอะไร นะครับก็ไปเปิดหาเอากันเองนะครับว่าเพลงของ Skillet เย่ ปืน <laughs> พอละ ใครเล่น demo เอาไป อ๋อยกดแม่งอ๋อย อ่ะนี่สมันนี่เอาไป เปลี่ยนแม็กรอกัน เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วโอเคมี hand cannon ไว้ด้วยเพราะว่ายิงตัวปลาซิวปลาสร้อยนะ อย่าเหยียบระเบิดนะเดี๋ยวระเบิดแตก อืม อือหือ พี่แกโยนเต็มแมปเลยวะ อืมเล่นกับเขาหน่อยนะเออเอาเข้าไปมึง บอสมาทางไหนอ่ะ พี่ไก่พี่ไก่รู้ปะ โอ้ยเจอแล้ว
อย่าไปกลัวผ
ไม่ต้องหาเลย แม่งไปไหนแล้ววะ คอมมานโดไล่แล้วครับ ถอยแล้วถอยแล้วเริ่มถอยแล้ว ไอ้เชี่ยเอ้ยแม่งโผล่อย่างงี้ตายห่าไปดิ ไอ้เชี่ยแม็กหมดอีกแม่งเอาไฟเผาตามไม่ทัน ตามแม่งเลย อ้าว ตาย คอมมานโดถอยมาไหม ใส่ซองกระสุนก่อน โอ้ย โอเคแม็กแม็กพร้อมครับแม็กพร้อมนี่ก็เล่นสบายแล้ว ถ้าแม็กพร้อมปืนปืนชื่อแม็กนะครับไม่ใช่แม็กกระสุน ปืนแม็กนี่มันเอาไว้เป็นไฟนะเป็นไฟแล้วมันจะตามบอสง่ายขึ้น บอสมาแล้วบอสมาแล้วประตูกลาง อือหือ วู้ ระเบิดกู เย้ อ่าโยน
ตายนี่ซ้ำ
ก็สวัสดีครับบ๊ายบายเอ้ยโยนเงินใส่กันนี่ว่ะเอ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยบ๊ายบายจ้าบันแจ้